สวัสดีครับ ผมนายวันชัยศรีวงศ์ญาติดี นายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอพนมทวนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น แปด ตำบล หนึ่งร้อยสาม หมู่บ้าน
อำเภอพนมทวน บริหารงานในรูปแบบอำเภอคุณธรรมตามรอยพระยุคลบาท เริ่มจากการปรับแนวความคิด สร้างความมีระเบียบวินัย การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การเรียนรู้และเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ก่อนการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเป็นประจำทุกเดือน พร้อมกับการสร้างการรับรู้ว่าเราเป็นข้าราชการของในหลวง ต้องทำอย่างที่ในหลวงทรงทำ เช่น การประหยัด อ่อนน้อม และรักประชาชน ด้านการปฏิบัติงานนั้น จะต้องทำงานที่เป็น function area และ agenda คือต้องทำทั้งงานประจำของส่วนราชการ งานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ และช่วยขับเคลื่อนงานนโยบายต่างๆ จึงจะถือว่าเป็นข้าราชการที่ครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมที่จะทำงานเพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน
ก็สืบเนื่องจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ได้นำส่วนราชการต่างๆอ, ออกเรียกว่าโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ในข้อมูลของ ที พี แมป และไทย คิว เอ็ม เนี่ยให้ตรงนะครับซึ่งในวันนั้นเองก็มาพบกับครอบครัวของปายินซับมิตที่อำเภอพนมทวนครับซึ่งครอบครัวของปายินซับมิตเนี่ยมีความเดือดร้อนอยู่ด้วยกันสามเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับสองก็คือเรื่องของลูกชายที่ต้องการย้ายสิทธิ์การรักษาจากโรงพยาบาลมการักษ์มาที่โรงพยาบาลพหลเพื่อลดระยะเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และสามก็คือเรื่องรายได้เพราะฉะนั้นเมื่อ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบหมายให้ทางอำเภอเนี่ยได้ประสานงานต่อแล้วก็ติดตามครอบครัวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
เมื่อก่อนนี่นะป้าก็ขายขนม ขายขนมเลยมามะพร้าวแพงมะพร้าวแพงป้าก็เลิกขายมาขายลูกชิ้น ขายลูกชิ้นคันนี้แฟนป้านะไปขาย ไปขายในเส้นเลือดในสมองก็แตก สี่ปีรักษาเข้ามารักษามาหมดไม่มีอะไรเลย สี่ปีเขาก็ไม่ดีขึ้นมาถึงปีที่สี่เนี่ยเขาก็วันเมื่อเดือนธันวาเนี่ยเขาก็เสีย เสียก็อยู่กันเหมือน ไม่มีอะไรแรงแค้นไป <laughs> แบบไม่มีประกอบอาชีพอะไรเลยตอนแรกอะบางครั้งบางวันอะ กินข้าวต้มกับรสดีอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ลูกก็มาเป็นโรคไตตอนแฟนแฟนเจ็บอะลูกเป็น โรคไตก็เข้าโรงพยาบาลนอนลงห้องไอซียูหกวัน เหมือนไม่ไม่กล้าไปรบกวนใครก็อยู่เนี่ยมีก็กินไม่มีก็อดก็ได้ที่บัตรประชารัฐบ้างแล้วก็ได้ที่ เงินเดือนของป้า เดือนละหกร้อย นี่ได้พิการเดือนละแปดร้อยก็กินกันอยู่เนี่ยค่าน้ำค่าไฟด้วยนะบางทีไม่ที่ไม่มีเสียค่าไฟก็ติดเข้าเป็นสองเดือนสองเดือนไม่มีให้เขาก็มาชักไฟ ครั้งสุดท้ายเขามาชักไฟก็อยู่กันมืดๆเนี่ยทราบคนแม่ลูกไม่มีไฟ อ่า
แล้วคราวนี้พอได้ความช่วยเหลือจาก ผู้ว่าในอำเภอส่วนจังหวัดแล้วก็ พวกพี่ๆพัฒนาชุมชนเข้ามาดูแล มันก็เลยทำให้ชีวิตนั้นเราดีขึ้นครับ เข้าเข้ามาตอนแรกเข้ามาสอบถามคือ บ้านยากจนแล้วก็ เรื่องการรักษาของผม
อืม
พอเข้ามาถามถึงเรื่องการรักษาของผมก็คือผมขอย้ายการรักษา การรักษาจาก ไอ้มการรักเข้าไป ในเมือง แล้วพอย้ายการรักษาแล้ว พี่เขาก็เลยถามเรื่องการเป็นอยู่เรื่องครอบครัวเรื่องการ
อืมค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
เข้ามาเห็นครอบครัวเราไม่มีอะไรเลย
ก็เลย เล่าให้เขาฟังไปว่าเรา ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร
อืม
อยู่แบบใช้เงินเดือนคนพิการใช้เงินเดือน คนสูงอายุ ประทังชีวิตไป เขาก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วย ทางผมกับแม่ก็ปรึกษากันว่าถ้าส่งเสริมอาชีพอะคือเราจะอยู่ได้นานพี่เขาก็แนะนำว่า ถ้าส่งเสริมอาชีพเนี่ยจะอยู่ได้นานกว่า เขาก็เลย เขามาถามเราว่าเราว่าทำอะไรได้บ้าง เราก็บอกเขาไปว่าเมื่อก่อนเราทำขนมค่ายเราทำขนมข้าวต้มมัดทำ พวกขนมที่เห็นนะครับทำค่าย พอทำเขาก็เลย เสนอประชุมในอำเภอแล้วก็ ทางส่วนราชการจังหวัดเขาก็เข้ามาช่วย เขาเข้ามาช่วยเหลือ แบบ เอาทุนเข้ามาให้เอา ซื้อของพวก อุปกรณ์เข้ามาให้ครับ แล้วคราวนี้มันก็เลย
ค่ะ
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแบบว่าถ้าเราเคยอดมื้อกินมื้อมันก็ดีขึ้นมาเยอะมากครับ
อืม
อำเภอพนมทวนยังคงเดินหน้าขจัดความยากจนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทีมจิตอาสาพระราชทาน ออกไปติดตามความเป็นอยู่ ครัวเรือนยากจนที่ได้รับความช่วยเหลือไปแล้ว และพบว่าครัวเรือนที่มีรายได้น้อย แต่มีข้อจำกัดออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ เพราะเป็นผู้สูงอายุ มีโรคประจำตัว หรือต้องอยู่ดูแลผู้ป่วยติดเตียง เราจึงปรับแผนปฏิบัติการใหม่ โดยหางานให้เขาไปทำที่บ้าน เรียกว่าแผนการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน จึงติดต่อคุณสุพิศราเสริมสุข ผู้ผลิตสินค้าโอท็อปกระเช้าสุพิศรา และจตุพรสังฆพันธ์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอพนมทวน และส่งสินค้าไปจำหน่ายทั่วประเทศ จึงขอรับงานไปให้ครัวเรือนเป้าหมายทำที่บ้าน เช่นงานสานตะกร้า กระเช้า ตัดเย็บผ้า พับโบเป็นต้น ตัวอย่างของความสำเร็จคือครอบครัวของป้าตุ่นและป้าป่าน และอีกหลายๆครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ สามพัน บาทถึง ห้าพัน บาท
จ้า มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
มีความสุขมากไหมคะ
มากค่ะ
เอามองกล้องด้วย
มีงานทำมีความสุขมากค่ะ ให้บุญกุศลย้อนเขานะลูกๆนะ
จ้า
สร้างงานมาให้ทำ
อะค่ะ ก็วันนี้ มารับงานแล้วก็ จ่ายค่าตอบแทนนะคะ ค่ะ
รู้สึกยังไงมั่งป้า
ป้าก็
ดีไหมมีงานมาทำที่บ้านได้ไม่ต้องออกไปทำงานที่ไหน
ดีช่วยเหลือป้าป้าก็บริอะไรตอบแทน มีน้ำใจ
รู้สึกมีความสุขไหม
จ้ะ
ได้มีงานทำมีรายได้ที่บ้านเนาะ
จ้ะ